สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับลุงอ้วนพาเลาะ ชาแนล ครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาเลาะอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับอยู่ที่ศาลเจ้าจี้กงครับอยู่ที่อำเภอพานครับ ตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งพี่น้อง ครับผมผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ้งเทิงนะพี่น้องเด้อ เบิ้งตัวศาลเจ้าจี้กง สถานที่แห่งนี้พี่น้องครับเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะเงียบสงบครับ นักท่องเที่ยวกะ มาเรื่อยๆครับแต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์กับบ่ใครเห็นหลายปานใดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้างเทิงเป็นจังไดครับงามๆพี่น้อง ครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังพาพี่พาน้องครับย่างขึ้นไปเทิง เทิงดะ เทิงอ่าศาลเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับนี่คือทาง ย่างขึ้นพี่น้องครับคือทางเดินขึ้นครับ เดินขึ้นตรงที่ศาลเจ้า จี้กงครับ ที่อำเภอพานครับตำบลม่วงคำครับอำเภอพานครับจังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆพี่น้องครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวครับ ครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ครับพายางขึ้นไปเทิงครับ กับสิพาเขาไปกราบครับ กราบศาลเจ้า จี้กงครับผมกรุณาถอดรองเท้า
มาทางนี้ดีคะ
เป็นไรเดี๋ยว กรุณาก่อน อันนี้คือคือเขา เขามาข้างในเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ต้องเงียบๆครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ อันนี้เขาจะเปิดให้เข้าเฉพาะวันทำพิธี ตัวนี้จะเป็นส่วนของภาพวาดครับ
กระจกสวยมากเลย
อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งครับพี่น้องครับอีกด้านหนึ่ง เป็นศาลเจ้าที่เทียบเราสวยครับพี่น้องครับ แต่ว่ากับบ่ใหญ่ปานไหนแต่ว่างามครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งชั้นสองพร้อมครับตรงนี้จะเป็นส่วนของ ภาพวาดครับ ภาพวาดต่างๆครับ ครับผมอันนี้จะเป็นภาพวาด ตัวนี้จะเป็นของบูชาพี่น้องครับ ครับ ภาพพี่พระน้องย่างขึ้นมาที่ชั้นสองครับพี่น้องครับ ที่ชั้นสองครับ มันกับประกาศห้ามส่งเสียงดังครับ เรามาจุดธูปขอโชคลาภพี่น้อง พระจี้กง เป็นรูปเหมือนพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮา จุดธูปไหว้พระก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจุดธูปไหว้พระก่อนครับ ขอโชคขอลาภพี่น้องครับ สาธุ มีโชคมีลาภเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อครับผู้ที่เบิ่งคลิปของลุงอ้วนพาเลาะชาแนลครับ ตรงนี้จะเป็น รูปเหมือนครับของ พระจี้กงครับ องค์ใหญ่ครับพี่น้องครับ สถานที่แห่งนี้ครับอยู่ที่อำเภอ พานเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านม่วงคำครับอำเภอพานครับ จังหวัดเชียงรายครับพี่น้องครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ คู่อำเภอพานพี่น้อง แห่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ สิพาพี่พาน้องย่างเบื้องด้านหลังเพิ่นนำพี่น้องครับขององค์ พระจี้กงครับ ครับ นี่คือด้านหลังครับ ก็จะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งพี่น้องครับ ที่ พี่น้องอำเภอพานครับ กับพี่น้อง พุทธศาสนิกชนของ พี่น้องชาวจีนเฮาพี่น้องครับ ได้มาสร้างไว้ครับ วัดพระจี้กง พี่น้องครับนี่ก็คือวัดจี้กงครับตำบลม่วงคำครับอำเภอ พานครับจังหวัดเชียงรายพี่น้องครับ พี่น้องครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์แน่ครับพี่น้องครับ ลุงอ้วนพาเลาะชาแนลพาพี่พาน้องครับมาเลาะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ อ่าครับผม อ่า อยู่วัดก็มีครับสิ่งที่เราเห็นก็อยู่ประมาณนี้พี่น้องครับครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อครับผม อย่าลืมกดติดตามให้นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับลุงอ้วนพาเลาะชาแนลครับพี่น้องครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับ จังไดกะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ